สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาความกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เพียงแค่เราได้ฟังเรื่องราวของศาสนานะครับอัลลอฮ์ก็เพิ่มผลบุญให้กับเราอัลลอฮ์ก็ลบล้างความผิดที่มีอยู่ให้กับเรา เพราะว่าเรามีเนียดมีความตั้งใจที่จะทำความดี อัลกุรอานได้บอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเราทำความดีมันก็จะไปลบล้างสิ่งที่เป็นความชั่วต่างๆเพราะฉะนั้นการตั้งใจในการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนานี่เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญต่อชีวิตของคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยพี่น้อง จนกระทั่งอายุเยอะแล้วนะครับก็ยังไม่ มีอะกีดะห์ที่ถูกต้อง ยังไม่มีอิบาดัตที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเรื่องจรรยามารยาทก็ก็ยังไม่ได้รับทางนำที่ถูกต้องซึ่งเป็นทางนำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอะไรครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าสื่อการเรียนการสอนนะครับทางอินเทอร์เน็ตหรือการเรียนการสอนออนไลน์นะครับหรือการปล่อยภาพการไลฟ์สดในเรื่องของการสอนก็อาจจะยังไม่มีให้ปรากฏเห็นเหมือนกับทุกวันนี้นะครับพี่น้องบางคนก็ยังไม่เคยรู้จักอะกีดะห์ซอฮีฮะห์อะกีดะห์ที่ถูกต้องเป็นอย่างไร นะครับ คนสลัฟเขามีความยึดถือยึดมั่นนะครับในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบไหนอย่างไรนะครับเขาสอนกันอย่างไรเกี่ยวกับในเรื่องนี้ ก็อาจจะยังไม่ได้มีการเรียนรู้กัน นะครับหรือในเรื่องของอิบาดัตนะครับในเรื่องของอิบาดัต จะอิบาดัตอย่างไรที่อิบาดัตของเราจะเป็นที่ตอบรับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซึ่งเมื่อก่อนเราก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลในเรื่องตรงนี้นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ทางสื่ออินเทอร์เน็ตได้เรียนรู้ทางวิทยุนะครับทางทีวีช่องต่างๆที่มีวิทยากรนำเอาเนื้อหาสาระที่สำคัญนำมาสอนแก่พวกเราทั้งหลายว่าเราจะอิบาดัตอะไรก็ตาม อิบาดัตนั้นจะต้องมีรูปแบบมีการปฏิบัตินะครับจากจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือแปลว่าถ้าเราทำตรงกับที่รอซูลทำ นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอิบาดัตนั้นก็จะเป็นที่ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้ารอซูลทำเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับแล้วเรามาทำสวนกับรอซูลทำไม่ตรงตามที่รอซูลทำนะครับหรือบางอย่างรอซูลไม่เคยทำ นะครับบางอย่างรอซูลไม่เคยทำและเราก็มาทำในสิ่งที่รอซูลไม่เคยทำเราก็คิดไปเองว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยเป็นความดีนะครับเป็นความดีพี่น้องจำไว้นะครับว่าไอ้ความดีนั้นจะต้องมีรูปแบบ แล้วก็เป็นความดีที่เราคิดขึ้นมาเองไม่ได้ถ้าตราบใดที่มันเป็นอิบาดัตนะครับจะต้องมีรูปแบบการกระทำของท่านนบีมีรูปแบบการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์มีรูปแบบนะครับหรือมีเหล่าบรรดาอุลามะในสายของซะลัฟนะครับเขาได้ลงมตินะครับได้มีการฟัตวาในเรื่อง นั้นๆเอาไว้ว่าเป็นเรื่องที่ควรกระทำ นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับอุลามะจะฟัตวาอะไรก็ตามนะครับก็จะต้องย้อนไปดูหลักฐานนะครับไปดูรูปแบบการกระทำต่างๆก็สรุปความว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ นะครับที่เป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีก็ต้องย้อนไปดูไปศึกษาหาความเข้าใจว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีการ กระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ มีการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์หรือไม่นะครับก็ เราก็จะได้รับการตอบรับในสิ่งที่เราได้กระทำไป และสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องครับต่อให้การกระทำของเรานะครับในเรื่องของอิบาดัตใดๆก็ตามที่เราได้เรียนรู้มาว่ามันตรงกับการกระทำของท่านนบี แต่หัวใจของเราพี่น้องครับไม่บริสุทธิ์ใจไม่จริงใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังเป็นคนอวดนะครับยังเป็นคนขี้อวดยังเป็นคนอวดเก่งยังเป็นคนตะกับบดนะครับหรือต้องการที่จะให้คนเขาเห็นในเรื่องที่เราทำ นะครับให้คนเขาชมเขาเชยในสิ่งที่เราทำทั้งๆที่นั่นนะมันเป็นเรื่องศาสนานะพี่น้องถ้ามันเป็นเรื่องทางโลกก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ถ้ามันเป็นเรื่องศาสนาแล้วเรายัง ยังอวดดีอวดเด่นยังแข่งขัน นะครับและเป็นการแข่งขันที่จะให้ใครเขาชมเราเนี่ยพี่น้องทั้งหลายเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดว่าอิบาดัตนั้นๆก็จะไม่เป็นที่ตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสองเรื่องพี่น้องอิบาดัตตรงตามท่านรอซูลนะครับสองต้องมีหัวใจที่บริสุทธิ์ถ้ามีสองประการนี้แล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์อิบาดัตของท่านก็จะเป็นอิบาดะตุนมักบูละตุนเป็นอิบาดัตที่ถูกตอบรับนะครับแล้วก็ประการที่สามคือเรื่องอะไรครับการประการที่สามก็คือเรื่องของจรรยามารยาทเรื่องคุณธรรมจริยธรรม นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราหลายเรื่องเลยพี่น้องเรื่องอย่างเนี้ย มีหลายเรื่องเลยต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาต้องอ่านนะครับ ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจก็ถามผู้รู้หรือฟังนะครับแล้วก็พยายามนำเอามาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องการยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเรื่องการให้สลามกับทุกคน นะครับเรื่องการไม่ มีหัวจิตหัวใจที่อิจฉาริษยาพี่น้องมุสลิมของเราที่เขาได้ดิบได้ดี นะครับเรื่องมารยาทของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน นะครับจะอยู่กันยังไงให้มีความสุขนะครับหรือว่าเรื่องการเดินไปบนตามท้องถนนนะครับเรื่องการถมน้ำลายจะถมข้างไหนจะถมอย่างไร นะครับนบีสอนไว้หมดเลยพี่น้องทั้งหลายเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่น้องทั้งหลายจะต้องหันมาศึกษาแล้วก็หันมาเรียนรู้อย่างแท้จริง พี่น้องครับเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยผมได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับว่า คนที่เราไม่ควรลืมควรที่จะเอาใจใส่ควรที่เราจะต้องทำดีอย่างมากและจะต้องไว้ใจที่สุด จะเป็นใครอื่นไม่ได้นะครับนอกจากคนที่เป็นบิดามารดาของเราเท่านั้น ทีนี้วันนี้พี่น้องครับเรามาดูนะครับว่า บรรดานบีเองเนี่ยนะครับก็ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากทีเดียวเพราะว่านบีบางคนเนี่ยนะครับ บิดา บิดาของท่านนะครับนบีหลายท่านด้วยกันบิดาของท่านก็ไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นผู้เรียกร้องนะครับก็เป็นผู้ที่เรียกว่า เป็นผู้ที่ปฏิเสธนะครับแต่ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าบิดาของนบีเหล่านั้นจะปฏิเสธนะครับแต่ว่าคนที่เป็นลูกนะครับคนที่เป็นลูกก็จะต้องเอ่อทำดีนะครับมีมารยาทที่ดีต่อคนที่เป็นพ่อแม่ตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนโยนต่อผู้ที่เป็นบิดาแม้ว่าท่านนั้นจะปฏิเสธต่อการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พ่อนบีอิบรอฮีมเนี่ยชื่ออาซาร์เป็นช่างทำรูปปั้นเลยนะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงในการทำรูปปั้น นะครับและในขณะที่นบีเนี่ยเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ คืออิบรอฮีมเนี่ย ลูกชายเนี่ยเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์แต่ปรากฏว่าพ่อก็ปฏิเสธ การ อีหม่านต่ออัลลอฮ์การเชื่อมั่นในสิ่งที่ลูกได้เรียกร้องไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ ฉะนั้นในอัลกุรอานเนี่ยนะครับจึงได้พูดถึงมารยาทของท่านนบีอิบรอฮีม ในการใช้คำพูดต่อคนที่เป็นพ่อถึงแม้พ่อจะเป็นผู้ที่ไม่ยอมรับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตาม ในอัลกุรอานบอกอย่างนี้นะครับอูซุบิลลาฮิชัยฏอนรอญีมซูเราะห์มารยัมนะครับอายะที่สี่สิบสองอิซกอละลิอบีฮิยาอะบะติลิมาตะบุดูมาลายัสมะอุวะลายุบซิรุวะลายุกนีอันกะชัยอะ และจงรำลึกถึงเมื่อเขากล่าวแก่บิดาของเขา นะครับโอ้พ่อจ๋ายาอะบะติโอ้พ่อจ๋านี่นี่คือคำพูดนะครับที่แสดงถึงความสุภาพความอ่อนโยนนะครับต่อคนที่เป็น บิดาของตัวเอง ทั้งๆที่บิดาของตัวเองเนี่ยไม่ยอมรับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเป็นเราเนี่ยนะครับเราเป็นลูกนะครับแล้วเราก็พยายามเรียกร้องพ่อตัวเองให้ไปสู่การทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือยอมรับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ เราจะมีความกริ้วเราจะมีความโมโหไหมถ้าหากว่า บิดาของเราหรือพ่อของเราเนี่ยไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเรียกร้อง ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเชิญชวน ธรรมดาของมนุษย์เนี่ยนะครับก็ต้องมีแต่ท่านนบีอิบรอฮีมเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับท่านใช้คำว่ายาอับบะติ โอ้พ่อจ๋าลิมะตะบุดูมาลายัสเมา ทำไม ท่านจึงเคารพบูชาสิ่งที่มันไม่ได้ยินแล้วก็ไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ ให้ประโยชน์อันใดแก่ท่านเลย นี่เป็นสำนวนของท่านนบีอิบรอฮีม นะครับที่ท่านได้พูดต่อใครครับ ที่ท่านได้พูดต่อคนที่เป็นบิดาของท่าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับวันนี้ ถ้าเรามองถึงสิ่งที่อัลลอฮ์เล่าให้เราฟัง ถึงการปฏิบัติการใช้คำพูดความสุภาพความอ่อนโยนที่มีต่อบิดาถึงแม้ว่าบิดาจะยังไม่ยอมรับในอัลลอฮ์แต่ท่านนบีก็ยังใช้คำพูดที่ดีนบีอิบรอฮีมยังมีความสุภาพอ่อนโยน ก็ลองหันมาดูนะครับในสังคมของเราปัจจุบันถ้าลูกของเอ่อถ้าบิดาของเรา นะครับยังเป็นคนที่ดื้อดึงยังเป็นคนที่ อันนี้หมายถึงบิดาที่เป็นมุสลิมนะครับบิดายังไม่ค่อยละหมาดป๋าของเรายังไม่แข็งในเรื่องของซุนนะห์ ป๋าของเรายังไม่แข็งในเรื่องของการถือศีลอด พี่น้องครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งโมโห นะครับหรือแม้กระทั่งเมาะของเรานี่ยังไม่ค่อยคุมฮิญาบ นะยังเป็นคนที่ฝ่าฝืนอยู่อย่าพึ่งใจร้อนอย่าพึ่งโมโหขอให้เราอดทนและพยายามใช้คำพูดที่ดีมีความสุภาพอ่อนโยนต่อคนที่เป็นป๋าของเราคนที่เป็นมะของเราถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่แข็งแรงในเรื่องหลักการของศาสนานะครับ ผู้ที่เป็นบิดา นะครับจะข่มขู่ท่านนบีอิบรอฮีมจะทุบตีจะทำร้าย นะใช้ถ้อยคำรุนแรงเพียงใดก็ตามแต่ท่านนบีอิบรอฮีมจะขอดุอาให้ท่านได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ นะครับในอัลกุรอานซูเราะห์มารยัมอีกเช่นเดียวกันอายะห์ที่สี่สิบเจ็ด ซะลามุนอะลัยกะ ซะอัสตัฆฟิรุละกะร็อบบีอินนะฮูกานะบีฮานีฮะฟียา เขาอิบรอฮีมกล่าวขอความสันติจงมีแด่ท่าน นี่นบีอิบรอฮีมกล่าวต่อคนที่เป็นบิดาของท่านนะ จะใช้วาจาที่รุนแรงเพียงใดกับลูกหมายถึงได้ใช้วาจาที่รุนแรงกับนบีอิบรอฮีม แบบว่าจะใช้วาจาที่รุนแรงหรือจะทำร้ายจะทุบตีใดๆก็ตามแต่ แต่ท่านนบีอิบรอฮีมก็จะขอดุอาให้กับท่าน ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยอายะห์นี้อายะห์ที่สี่สิบเจ็ดซูเราะห์มารยัมเขาอิบรอฮีมกล่าวว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านฉันจะขออภัยโทษจากพระเจ้าของท่านนะครับซะอัสตัฆฟิรุละกะ ร็อบบีฉันจะขออภัยโทษจากพระเจ้าของฉันเนี่ยให้กับท่าน อินนะฮูกานะบีฮะฟียาแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตากรุณาแก่ฉันอย่างมากทีเดียว พี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะมีความขัดแย้งกับปะเราเราอาจจะมีความขัดแย้งกับมะเราหรืออาจจะมีความขัดแย้งกับพี่สาวเราอะไรก็ตามแต่สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือให้มีความอดทนนะครับมีความอดทนอดกลั้นและสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมทำเป็นแบบเอาไว้ ก็คือให้เราขอดุอาให้กับป๋าเราสิ ขอดุอาให้กับมะเราสิ มะไม่ค่อยคุมฮิญาบไปไหนมาไหนยังไม่ค่อยแข็งแรงในเรื่องหลักการปฏิบัติตรงนี้จะทำไงอ่ะก็อย่าไปโมโหโทโสก็ขอดุอาขออัลลอฮ์เปลี่ยนใจมะเรานะ ท่านอายุเยอะแล้วขอพระองค์ทรงเปลี่ยนใจให้ท่านได้คุมฮิญาบนะ เพราะอาจจะมีนะครับ มะของเราบางคนเมาะของเราบางคนเนี่ยเขาไม่เคยคุมมาก่อนนะครับ ไม่เคยคุมมาก่อนในอดีตพอเรามาคุมแล้วอาจจะเขินเขินอายอายบ้าง คนที่เป็นลูกทั้งหลายที่ได้ศึกษากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ก็ต้องให้กำลังใจนะครับ ต้องให้กำลังใจมะมากๆให้กำลังใจเขา นะแล้วก็บอกพูดให้เห็นถึงข้อดีนะครับว่าถ้าคุมแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักเราเพราะเราปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์จะให้สวรรค์แก่เรา แต่ถ้าหากว่าเราไม่คุมนะทั้งๆที่เราอายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็เป็นถ้าเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนใกล้ฝั่งแล้วนะครับอายุเหลือน้อยแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ปฏิบัติสิ่งที่มันเป็นคำสอนของศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะไม่รักเราอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้เราอยู่ในความเมตตาของพระองค์เมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอามันที่จะมาช่วยนะครับมะนะอันนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องที่คนที่เป็นลูกทั้งหลายนั้นจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเน้นตรงนี้นะครับเน้นว่าให้เราขอดุอาให้กับท่านให้ท่านได้รับทางนำจากอัลลอฮ์แม้กระทั่งเปาะเราเนี่ยเปาะเราบางคนก็จะไม่ยังไม่แข็งเท่าไหร่ อาจจะมีบางคนนะนี่ผมไม่ได้หมายถึงเหมาทุกคนอาจจะมีเปาะบางคนป๋าบางคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของหลักการศาสนา นะครับอาจจะทำงานอยู่ใน สังคมของคนที่ไม่ใช่มุสลิมมานานนะครับแล้วก็ ยังห่างไกลจากการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาไม่มีคนไปนะซีฮัตไม่มีคนเตือน เราในฐานะที่เป็นลูกเราก็ต้องนะซีฮัต เราในฐานะที่เป็นลูกก็ต้องเตือนปะเตือนป๋าเรานะครับให้เขาหันกลับมาสู่ความเข้มแข็งในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ และในขณะเดียวกันลืมไม่ได้เลยก็คือเราก็ต้องยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์สุญูดต่ออัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์จ๋าขอพระองค์ทรงฮิดายะห์หัวใจปะของฉันเนี่ยให้กลับมาอยู่ในทางนำด้วยเถิด โอ้อัลลอฮ์ขอให้ป้าของฉันเนี่ยมีความมั่นคงอยู่ในความมั่นคงในศาสนาของพระองค์ด้วยเถิด พี่น้องครับ การขอดุอาให้บิดาของเราหรือมารดาของเราที่เขายังไม่แข็งแรงในเรื่องของศาสนานั้นถือว่าเป็น ความนอบน้อมถ่อมตนนะครับเป็นความสุภาพอ่อนโยนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็บรรดานบีก่อนๆก็ได้ทำเอาไว้เช่นเดียวกัน พี่น้องครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวชมเชยต่อท่านนบียะฮยา บินซักริยาในเรื่องของการทำ ทำดีต่อพ่อแม่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับในซูเราะห์มารยัมอายะห์ที่สิบสี่ วะบัรรัมบิวาลิดัยฮิวะลัมยะกุนญับบารันอาซียา และเป็นผู้กระทำดีต่อบิดามารดาของเขาและเขาไม่ได้เป็นผู้ที่หยิ่งยะโส ผู้ฝ่าฝืน นะครับนี่ก็คือท่านนบี ยะฮยาบินซักริยานะครับได้มีการขอดุอาให้กับคนที่เป็นพ่อแม่อันนี้เป็นมารยาทที่ดีที่บรรดานบีก็ทำแบบอย่างเอาไว้ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวชมเชยต่อท่านนบีอีซานะครับในเรื่องของการทำดีต่อคนที่เป็นพ่อแม่ นะครับ ว่าว่าบัรรัม วะบัรรัมบิวาลิดบิวาลิดะตีวะลัมยะจอัลนีจับบารอนชะกียะ นะครับอันนี้ก็คืออัลลอฮ์ได้ชมเชยต่อท่านนบีอีสานะครับในการทำดีต่อมารดาของท่านนะครับโดยมีความหมายว่าและทรงให้ฉันได้ทำดีต่อมารดาของฉัน และ จะไม่ทรงให้ทำให้ฉันเป็นผู้ที่หยิ่งยโสผู้เลวทรามต่ำช้านะครับ นี่ก็เป็นการขอดุอาให้กับตัวเองด้วยนะครับขออัลลอฮ์อย่าให้ฉันเป็นคนที่หยิ่งยโสเลยอย่าให้เป็นผู้ที่เลวทรามเลยนะครับ ฉะนั้น เราเองเนี่ยเราก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราได้อยู่ในการทำความดีต่อมะของเราต่อป๋าของเราแล้วขอพระองค์เนี่ยอย่าให้ฉันเป็นผู้ที่หยิ่งยโส อย่าเป็นผู้ที่ทำความชั่วเป็นผู้ที่เลวทรามเลย ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลายนี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอาน กล่าวไว้ในอัลกุรอานถึงมารยาทของบรรดานบีต่างๆนะครับที่ท่านได้ทำการขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงชมเชยบรรดานบีเหล่านี้ไว้ในอัลกุรอาน พี่น้องครับ แล้วก็ยังมีนะครับอีกหลายๆตัวอย่างนะครับที่เป็นเช่นนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากที่จะเน้นย้ำนะครับคนที่มีพ่อมีแม่ทั้งหลายนะครับเราควรจะมีมารยาทที่ดีงามต่อท่านมารยาทที่ดีงามต่อท่านความสุภาพอ่อนโยนนะครับต่อคนที่เป็นบิดามารดา แม้กระทั่งบิดามารดาของเราจะไม่ชอบใจเราที่เราเคร่งครัดต่อศาสนา บิดามารดาอาจจะมองว่าเรานี่นะคร่ำครึอาจจะแบบไม่ชอบว่ามันเคร่งครัดเหลือเกินอะไรทำนองนี้เป็นต้น อาจจะมีพ่ออย่างนี้อาจจะมีแม่อย่างนี้ นะครับแต่ขอให้เราได้อดทน ท่านจะว่าเราอย่างไรท่านจะใช้คำรุนแรงอย่างไร ก็ขอให้เรามีความอดทน และสิ่งสำคัญที่สุด นะครับเราก็ทำอย่างที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้เคยทำแบบเอาไว้นั่นก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับให้ท่านทั้งสองเนี่ยได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเคยเป็นคนที่แข็งกร้าวท่านคนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบในเรื่องราวของศาสนา ถ้าท่านได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ได้รับการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์หัวใจของท่านก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะครับค่อยๆอ่อนลงนะครับและในที่สุดท่านก็อาจจะอยู่ในทางนำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับในสิ่งที่เราทำ นะครับ ลูกหลานบางคนเคร่งครัดในเรื่องของศาสนาแต่โต๊ะกะกีบางคนไม่เอาเรื่องศาสนาเลยอย่างนี้ก็มี นะครับแต่ว่าถ้าเราขอดุอา เราก็ให้ลูกเราช่วยขอดุอาด้วยขอให้กีกะโต๊ะแข็งแรงในเรื่องศาสนาขอให้กีกะโต๊ะอยู่ในอีมานนะครับนี่ก็เป็นมารยาทที่ดีที่เราควรที่จะหยิบนะครับแล้วก็นำมาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตถือว่าเป็นมารยาทในการทำความดีต่อคนที่เป็นบิดามารดาของเรา ก็คงจะฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้นะครับเป็นข้อคิดข้อเตือนใจวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม